มา เอามาดู <laughs> เบาเบาเบา โอ้ย เอาเออเอาฮันละเออ <laughs> โอ้ เลย นี่ธรรมดาครับ เอาละเอาละเอาละ ปุ๊ด เลขประจำหมู่บ้านเหงา พอพอพอ มันอ้อไม่ได้แล้วก็ยากแหละ จะห้าไหมเหรอไม่จิกวะนี่ เอาละเอาละมันอ้อไม่ได้แล้วก็ยากสิ เออ เยอะ พอแล้ว เอาพี่ลึกสามสิบหกมินเน่นอนอีหลีนี่ พอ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 แล้วพอแล้วพี่ เอาไปได้จ้างเอาเอาละโอเคแล้วซ้ำนี่ โอเคโอเค มันพ่ออ้อได้กับอ้อเฮิร์นะครับ อ่าตัว ยังเหลืออยู่ห้าหนึ่งออไปได้นี่มันเป็นต่อ เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็เจอไว้ให้เท่านี้ครับ แต่ให้เทน่าคือเก่า เดี๋ยวดันไปชิเลยเดี๋ยวนี้ ฝากครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับโอ้ยังมีเหลียวอยู่กับต่อนี่ เอา มันต่อไงนี่นะ เอานะรถมันละหางเลย พอนะ มันต่อมันง่ายพอมันอ้อไปได้กับญาติเนาะ พอแล้วพอแล้ว อ่าครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับขับมาท่าอีนี่มันเฮงฮาวเซ่อเลยนี่ต่อ เอาเว้ยเอาเอา อ้าวยังมีเหลียวอยู่กับต่อนี่ มันเผาหน้ามันรูดนะ รถยังน้อยอยู่ พอแล้วเอาสมเอาได้อะไรยังไปเอาอ้อเบิดไร อ้าวยังมีเหลียวอยู่กับตัว เออเอา พอพอพอพี่พอเดี๋ยว มันรอไปได้มันต่อง่ายพวด อ๋อยังบ้านอยู่มาเอาขั้นนี้สั่นเขาเจ้าอ้อนะ ไปไปเอาขั้นถูเขาเจ้าอ้อฮะ ไปลองมึงดู มียาดัดมาเลยครับเฟื่องมันน้อยนะครับไม่ได้ตีเอ็นรถน้อยรถใหญ่ดอก โอ้พันใส่เกียร์สโลว์ดันใช่ไหม โย่โอ้ไม่เกือบเสียบค่อย มันมีอ๋อมันต่อมันใหญ่โพดจ้ะวะ <laughs> มันมีอ๋อมันต่อมันใหญ่โพด มันเข้าหน้ามันรูดนะซะนั่นแหละ <laughs> เอา ของใจเพิ่นบ่ มันเริ่มมันอ้อดิ พอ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  <laughs> มันมีอ้อ พอละมันอ้อไม่ได้มันใหญ่โพด ที่ตัวรถไม่ได้หมดหรอก